One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามีข่าวจากประกันสังคมมาตรา 33 มีอะไรนั้นเดี๋ยวเราลองไปฟังกันเลยนะคะ จากกรณีที่สื่อมวลชนนำเสนอข่าวสำนักงานประกันสังคมมีมาตรการช่วยเหลือเงินเยียวยา นายจ้างและลูกจ้างผู้ประกันตนมาตรา 33 จะได้รับการลดหย่อนอัตราการส่งเงินสมทบกองทุนประกันสังคมทั้งในส่วนของนายจ้างเหลือร้อยละ 4 ลูกจ้างเหลือร้อยละ 1 ซึ่งลูกจ้างจะได้รับเงินส่วนต่างคืนเดือนละ 600 บาทเป็นเวลา 3 เดือนจำนวนเงิน 1,800 บาทโดยจะโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของลูกจ้างหรือปรากฏในบางสื่อว่าข่าวดี สิ้นเดือนนี้มนุษย์เงินเดือนได้เงินคืน 1,200 บาทจากประกันสังคมนั้นนางพิสมัยนิธิไพบูลย์หัวหน้าผู้ตรวจราชการกรมสำนักงานประกันสังคม ในฐานะโฆษกสำนักงานประกันสังคมเปิดเผยว่า กรณีการหักเงินสมทบช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด -19 เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของนายจ้างและลูกจ้างผู้ประกันตน สำนักงานประกันสังคมได้มีมาตรการช่วยเหลือในเรื่องของการลดอัตราเงินสมทบให้ผู้ประกันตนมาตรา 33 จากเดิมร้อยละ 5 เหลือร้อยละ 1 นายจ้างจากร้อยละ 5 เหลือร้อยละ 4 และส่วนของผู้ประกันตนมาตรา 39 จากเดิมร้อยละ 9 เหลือร้อยละ 1.8 เดือนละ 86 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือน เดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคม 2563 ทั้งยังขยายการนำส่งเงินสมทบดังกล่าวออกไปอีกเป็นเวลาระยะ 3 เดือนคือ เงินสมทบเดือนมีนาคม ให้จ่ายวันที่ 15 กรกฎาคม 63 เงินสมทบเดือนเมษายนให้จ่ายวันที่ 15 สิงหาคม 2563 เงินสมทบเดือนพฤษภาคมให้จ่ายวันที่ 15 กันยายน 2563 โฆษกสำนักงานประกันสังคมขอเรียนว่าจากการขยายการนำส่งเงินสมทบดังกล่าวข้างต้นออกไป 3 เดือนพบว่ามีนายจ้างบางรายได้หักเงินสมทบผู้ประกันตน งวดเดือนมีนาคม 2563 ในอัตราเดิมร้อยละ 5 และนำส่งสำนักงานประกันสังคมแล้วนั้น ผู้ประกันตนที่ชำระเงินเกินกลุ่มนี้ ขอให้นายจ้างยื่นเรื่อง ขอรับเงินสมทบคืน ส่วนที่ชำระเกินจากสำนักงาน เพื่อสำนักงานจะจ่ายเงินคืนผ่านทางนายจ้าง เพื่อคืนเงินสมทบให้กับผู้ประกันตนต่อไป สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 39 สามารถยื่นเรื่องขอรับเงินสมทบคืน โดยจัดส่งเอกสารทางไปรษณีย์ลงทะเบียนไปที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานคร จังหวัด สาขาที่ท่านสะดวก โฆษกสำนักงานประกันสังคมกล่าวต่อว่า เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นายจ้าง หรือผู้ประกันตนที่นำส่งเงินสมทบเกินจำนวนที่ต้องชำระ นายทศพล กิจวงศ์วิมาน เลขาธิการสำนักงานประกันสังคม ท่านได้เร่งออกระเบียบสำนักงานประกันสังคม ว่าด้วย การขอรับเงินสมทบที่ส่งเกินไว้จำนวนที่จะต้องคืนชำระ ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2563 ลงวันที่ 21 เมษายน 2563 ให้นายจ้าง หรือผู้ประกันตนที่นำส่งเงินสมทบ เกินจำนวนสามารถยื่นคำร้องขอรับเงินคืน พร้อมสำเนาเอกสารประกอบต่อสำนักงานประกันสังคม ด้วยวิธีการทางไปรษณีย์ ลงทะเบียน ตอบรับ โทรสาร แฟกซ์ ไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ อีเมล หรือแอปพลิเคชัน LINE ได้ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ที่โทรศัพท์สายด่วน 1506 ให้บริการ 24 ชั่วโมง
Heart doesn't matter how far. I can see it now, it's deep in your eyes. No way to define what we feel inside. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it.